เฮ้ยโอ้ย
ต้นแบบ CE
มองน้ำหมูเก้น
มานามูเก้น 30,000ได้ครับ เหลือง
สีเหลืองเท่าไหร่ครับตอนนี้
2-3 แสนมั้งพี่
เหรอ
ผมขายแต่ชุดหนึ่ง20,000 กว่าบาทอะ เมื่อ10 กว่าปีแล้วอะ
สวัสดีครับผมมาก้า racewear ครับ
ผมตาอินดี้ช็อปสวัสดีครับ
ถามนิดนึงทำไมเขาต้องเรียกว่าตาอินดี้
อ๋อถ้าที่มาอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนนะผมมาเปิดร้านเล็กๆแล้วเราไม่ค่อยอยู่ร้าน แล้วลูกค้าแม่งตั้งชื่อเลยว่าแม่งพ่อค้าร้านนี้อินดี้อินดี้ขนาดลูกค้าต้องเอาเก้าอี้มาตั้งกลางหน้าร้านอะเราไปข้างนอกอะเปิดร้านใหม่ก็เลยตั้งชื่อเป็นอินดี้ช็อปเลย
อินดี้ช็อปเลย
ง่ายดี
เขาบอกว่าของคุณเยอะมากนะ
ก็พอมีครับพอมี
โอ้โหดูดิเนี่ย FD ใช่ป่ะหัว FD แล้วดูกี่หัวมีหัวเรียงเพียบเลยเนี่ยแล้วดูดิ B Series ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้เอาทีเรื่องนี้
เครื่องฝาแดงก็ B8 ก็ประมาณ200,000ตอนนี้ฮะ
เอาทีเรื่อง ตอนนี้เหรอ
B8 ประมาณ200,000
แล้วหัว
หัว FD ก็6-7 แสนอย่างเงี้ยครับหัวนึงอะ
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า ผมอะวันนี้ผมมาเดินหาอะไรใช่ไหม
ครับพี่
แล้ววันนี้ผมก็มาคิดว่าไอ้คอร์ดมันหาอะไรยาก
หัวไอ้ขอบผมไม่ค่อยมีจริงเพราะว่าถ้าผมมีผมก็แบบลูกค้าออเดอร์ทั้งคันอย่างเงี้ยคือสั่งตัดสั่งประมูลทั้งคันเงี้ยผมทำมาให้ได้แต่ถ้าผมย่อยเนี่ยผม ไม่สามารถแบบเอามาย่อยขายเพราะว่าเราไม่มีตลาดย่อยอะครับพูดง่ายๆอะ
ผมก็เลยคิดว่าผมไอ้คอร์ดเริ่มเบื่อแล้วบอกตรงเดี๋ยวพอคอนเทนต์นี้จบ
ครับ พี่ก็ทำจะเสร็จแล้วไม่หรอ
ก็จะเสร็จก็จะจอดไงก็จอดเก็บไว้แล้วไงเราเนี่ยพอเห็น FD ปุ๊บเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นรถที่น่าใช้มากนะถ้าเกิดซื้อหัวกระตูดไปอย่างเงี้ยเท่าไหร่
จริงๆไม่ต้องซื้อหัวกระตูดซื้อหัวแล้วรื้อย่อยคือถ้าหัวตูดเนี่ยมันจะแพงขึ้นมันจะต่างกันแสนหนึ่งเลยอะแต่มันได้ของเหมือนกันแต่ตูดมันได้โครงตูดแต่มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วไงคันหนึ่งประมาณ700,000
ครับ ครับ แล้วก็ถามนิดนึงไอ้ FD เนี่ยมันเหมือนกันป่ะข้างล่าง
ทุกอย่างคัสซีเหมือนกันหมดมีแปลงถ้าเป็น R18 จะแปลงแท่นเครื่องจุดเดียว
ครับผม
อย่างนั้นเลย
อ๋อพูดง่ายแล้วก็ซื้อหัวโครงไปแล้วก็ย้ายของมาหมดเลย
หัวแล้วก็ท้ายเนี่ยยื้อหรือย้ายเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างเบาะเบอะภายในใส่ได้หมด
เหรอ จบเท่าไหร่
ผมว่าค่าของอะ700,000
ครับ
ส่วนค่าทำผมว่ารวมทำสีรวมแล้วก็ตีไว้เปลี่ยนคิ้วยงคิ้วยางอะไรด้วยนะผมว่าตีไว้อีก100,000
800,000
ประมาณนั้นครับ
ลดอีก200,000 ล้านหนึ่งพอดี
รถ 200,000ตีว่าล้านหนึ่ง
โอ้โห
ได้รถเลี่ยมๆขี่
แล้ว Type R คันเท่าไหร่ตอนเนี้ยถ้ารถแท้ๆอะ
มันไม่มีคนขายผมก็เลยไม่รู้ราคาครับ
เหรอ ขับดีมากนะขับดีจริงๆ
ขับดี FD มันเป็น
ขับดีมาก
รถขี่ดีเลยอะ
แล้วงี้เรารับทำได้ปะ
ผมไม่รับทำเลยพี่ทำไม่ทันใช่ตอนนี้ค้าขายคือจริงๆมันจะมีราคาแบบ
เราขายอย่างเดียว
pre-order กับราคามาซื้อหน้าร้าน
ครับ
ผมมีราคา2แบบเลยอยู่ที่ลูกค้าอยากได้
อ๋อ
pre-order ก็แบบลูกค้าสั่งประมูลผมก็ให้ลูกค้ากำหนดราคาสมมติอยากเขาบอกว่าเขาอยากได้600,000
ลูกค้า
650,000มันอาจจะได้ราคานั้นก็ได้เพราะว่าเราขายตามราคาที่แบบกดจริงแล้วก็สมมติกดประมูลจบเท่าไหร่ผมก็ขายราคานั้น
โอ้เข้าใจละ
นั่นเลยตามราคาจริงครับไม่ได้มาหวดไม่ได้มาอะไร
เราก็ได้ค่าขนส่ง
ใช่เราเอาค่าตู้
ค่าส่งอ๋อตู้เรา
เราแค่นั้นเองเรากำไรตรงนั้น
ครับไปเดินต่อตรงกันเหรอไปมีทุกรุ่นยกเว้น
รถซิ่งอะรถซิ่ง
H22 ตอนนี้ยกเว้น H22 ยกเว้นพี่รูด
H22 ไม่เคยมีไม่มีเลย
โหนี่กี่หัวแล้วเนี่ย3หัวนะ FD นะ
ครับ
3หัวเฮ้ยโอ้โห ยังมีเคฝาแดงซุกอยู่นู้นอีก
แอบ
โหนี่เยอะมากขออนุญาตขึ้นบนนะครับ
เชิญเลยพี่เชิญเลยเชิญเลย
อ่ะ โอ้ย เพียบเลย
ถ้าหากคุณเป็นสายยุ่นที่ชื่นชอบ Honda และมีความบ้าคลั่งในตัว H แดง เสื้อที่รวมเหล่าซามูไร Type R ที่ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นไว้ได้เลย
นี่คือล้อใส่ Honda หมดเลยเหรอ
ก็ติดรถมาบ้างซื้อมาขายบ้างอะไรเงี้ยครับก็เป็นมูเก้นเล TE
เฮ้ยโอ้ย Mugen ลายนี้ไม่เคยเห็นเลยว่ะ Mugen GP
มูเก้น GP
เออไม่เคยเห็นเลยอะ
ถ้า 18เล่นกันเป็นแสนกว่าแล้ว
นี่เหรอ
นี่17เกือบแสนชมดู
เฮ้ย ดูนี่ดูนี่
อะไรอะไร
สาย racing ต้องซื้อนะต้องซื้อนะ
ล้อ 90
เออ
นี่เนี่ยนี่แหละอันนี้ EG นี่กรีดเลยเนี่ย
ไหน
บางคนเรียกซากุระบางคนเรียกสโนอะไรเนี่ย
ราคากี่บาทอะ
มีลูกค้าเมืองนอกเล่นเกือบแสนครับ
ล้อเนี่ยนะ
ครับ
ล้อ
เนี่ยอย่างใบพัดอย่างนั้นก็ตอนนี้ไกลแล้ว
ใบพัดเนี่ยนะเอ้ยใบพัดแพงจริง
ใช่ พวกเนี้ยพวกล้อแลเนี่ยล้อตัวนอกผมบอกเลยลูกค้าเมืองนอกเขาออเดอร์ไว้หมด
นี่ออเดอร์ไว้แล้ว
ใช่
ขายแล้ว
มีเท่าไหร่ก็หมด
ล้อ
ครับใครมีราคาดีๆส่งต่อผมได้เลย
เฮ้ยโอ้ย
ต้นแบบ CE
ต้นแบบ CE ใช่ครับโคตรเก่านี่มันปีแล้ววะเนี่ย
พอๆกับรถ 94ได้มั้งพรมแดง
โอ้โหผมแดงโอ้โหผมมันบึ้มบึ้มเลยวะ
typeR
บึ้มบึ้มเลยนะบึ้มบึ้มเลยนะ
อะไรเดิมๆอะไรแต่งก็มีหมดพี่มีถามมาได้
เยอะเลยนะโอ้โหนี่มีซ่อนนะมีซ่อนหมดนะ
พอมี
ไอ้สีทองลายนี้มีหรือเปล่าวะ
มี
โอ้โห เยอะจริงๆว่ะเยอะจริงๆเฮ้ย มีชั้นสามชั้นสามต่อชั้นสาม โอ้โหนี่ก็ชนหน้าซิ่งนี่ว่ะ
กันชนหน้าอันล่างเป็น CVS EK9
เอ อเนี่ย
ใช่ CVS
มีข้างหน้าอย่างเดียวครับ
มีหลังมันแอบอยู่ข้างในมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดอะ
อ๋อมีหน้าหลังเลย
ใช่มีกาบข้างมีอะไร
เอาเนี่ย แล้วเนี่ย
อันนี้เป็น CVS DC2
เฮ้ยเท่ว่ะนี่ก็เท่นะ
CVS DC2
เออเท่ว่ะ
นี่ JS EG
อ๋อมันก็เหมือนเดิมๆนะเจ๊อะ
คล้ายๆแต่เป็นไฟเบอร์แล้วก็ช่องลมมันจะผิดกันไง
อ๋อเออใช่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 
คล้ายๆก็คล้ายๆกับ สปูนป่ะที่ทำตอนนี้
ครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โหนี่ header ซิ่งหมดนอกหมดเลยนี่
มีบ้านเราบางอันที่เป็นของผมแล้วมาแขวนไว้ แต่ส่วนใหญ่เป็นของญี่ปุ่นหมดครับ
เหรอ อันนี้คือ Type R เหมือนกันปะ
โซนนี้จะเป็นแบบของ FD2 Type R ครับ
อืม
ใช่
โหมีหมดเลยสีฟ้า นี่แขนเดี่ยวสีม่วง
ครับ
นะ
แผงประตูก็ตั้ง
เฮ้ยกระสอบดำกระสอบเทาโอเคดูนี่อันนี้ตื่นเต้นเลยครับ
เหลือง
สีเหลืองเท่าไหร่ครับตอนนี้
2-3 แสนมั้งพี่
เหรอ
ผมขายแต่ชุดหนึ่ง20,000 กว่าบาทอะ
เหรอ
เมื่อ10 กว่าปีแล้วอะแต่ชุดนี้ผมขอเก็บแล้วผมเหลือชุดสุดท้ายแล้วผมอยากไปทำรถตัวเองละ
เหรอ อ๋อ
คือขอเก็บแล้วเมื่อก่อนมีตั้ง 4-5 ชุดคนมาขอแบ่งขอแบ่งขอแบ่ง
ครับ ครับ
หมด
แล้วเนี่ย
อันนี้แตกๆตั้งไว้ไม่รู้ลูกน้องมาตั้งไหม
เฮ้ยเรคาโลคู่นี้ใส่รถอะไรครับเนี่ย
มันใส่ CRZ มา
ไม่สวยว่ะ
NR7F ไงเลยคาโลนั่นน่ะ
คู่กี่บาทครับเรคาโล
เกือบแสนคู่นี้เกือบแสน
โอ้โหนี่ราคา เดินเข้ามานี่แพงรถกูทุกคันเลยนะเนี่ย ลูกชิ้นแพงกว่ารถนะฮะเฮ้ยทางนี้ว่ะทางนี้ว่ะทางนี้รอทางนี้รอ
ไม่แพงหรอกมันก็แล้วแต่เราไปใส่รถบางคน
ไม่หมายถึงว่าแพงกว่ารถผมเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
โคตรแรนะ very rare เลยนะ
โอ้โห
มูเก้น EK9
ใครขับ EK9 อยู่
ผมมีลิ้นมีอะไรด้วยนะ
ครบเลยเหรอ
ลิ้นอยู่ฝั่งนั้นแอบอยู่ลิ้นกลับข้างผมมีครบอ่ะ
ไหน ไหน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 ขอดูหน่อย
อันนี้ ให้ดูโลโก้นี่มูเก้นเลย
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ยลิ้นนี่แรมากหางหลังก็แร
แล้ว ชนเดิมเหรอ
กันชนเดิมครับกันชน99
ก็มีหน้ามีข้างมีหางและท้ายไอ้คืนนี้
มีหลัง ท้ายเป็นเดิมครับ
กี่บาทครับ
ทั้งชุดก็ผมว่าตอนนี้น่าจะมี300,000
นี่เหรอ
ครับ
หมูเก้นอะนะ
ครับ
โหนี่ก็มันหมดไฟใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
หมดไฟอุ้ยทอยังบึ้มเลยว่ะไอ้นี่มันหาไม่มีแล้วเนี่ยรุ่นอย่างเงี้ย
ไฟ รุ่นนี้หายากเล่นกันเลยมีไม้มี spool แอบอยู่อันนึงไม่รู้ลุงน้องตั้งไหน
ไหนไหนไหน
นี่มั้ง
เฮ้ย
สปูน
เท่าไหร่อะตอนเนี้ย
ไม่มีราคากลางแล้วพี่2-3 แสนมั้ง
เหรอว้าว
ครับ ไม่มีราคากลางกันแล้วเห็นไม่มีราคากลางใครจะขายเท่าไหร่เมืองนอกก็แพงกว่าบ้านเราอีกอะ
แต่ตกใจดิทำกันเถอะกระต้องตกใจ เฮ้ยโหสุดว่ะสุดว่ะ
เมื่อก่อนเห็นมีคนบอกสมัยก่อนตอนที่ผม10 กว่าปีแล้วนะครับมือสองขายกัน
เฮ้ยถือดีกว่าคนโดนว่ะ
มือสองขายกัน40,000ขายไม่ออกกันสมัยก่อนอะ
รอ
ตอนนี้ดูดิเป็นแสน
เดี๋ยวเชื่อนะเพราะอะไรเพราะว่าของมันหายากนะ
จริงๆของไม่ได้หายากนะพี่ญี่ปุ่นมีให้ซื้อแต่ว่าราคามันแรง คือราคามันสูงแค่นั้นเอง
มองน้ำหมูเก้น
มานามูเก้น 30,000 ได้ครับ
นี่ผมบอกก่อนเลยสมัยก่อนผมเด็กๆนะครับ
ทัมเมอร์ ต้องมี
ทัมเมอร์เนี่ยผมไปเดินตามเซียงกงแล้วผมก็ทำไงรู้ป่ะ แฟกส่งแฟกไปให้ XO ลงขายหน้า Classify ข้างหลังหนังสือ XO สมัยก่อน คือสมัยนั้นคือจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ฮะ timer ก็คือแบบว่าก่อนเรารถเราขับมาใช่ไหมจอดถึงบ้านปึ้งก่อนเราดับเครื่องปุ๊บรถจะไม่ดับอันนี้มันก็เหมือนกับ warm เครื่องไว้ก่อนแล้วค่อยดับทีหลัง
นี่โชคเชิร์กอะไรก็มี
เมื่อก่อนผมเนี่ยเมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆเนี่ยก็คือผมก็จับพวกเกวัตพวกเนี้ย ทำ timer แล้วก็มาขายเรื่อยๆจนพอเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มขายท่อพอขายท่อแล้วเริ่มขายเบาะพอขายเบาะเสร็จปุ๊บก็เริ่มขายรถพอรถแล้วก็ยาวเลย
พี่รู้จักกับผมว่าตอนขายรถ10 กว่าปีนะพี่รู้จักผมว่า
10 กว่าปีครับ10 กว่าปีครับ
เมื่อก่อนซื้อ
ก็เราค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะ
เนี่ยโช้ค แต่ง
โหนี่โช้คซิ่งหมดเลยอะ
โช้คซิ่งหมดเลยไหน
แล้วผมถามนิดนึงคนซื้อโช้คไปอะแล้วรับประกันให้เขาป่ะ
รับประกันครับทุกอย่างมีรับประกันถ้าของที่เป็นโช้คกล่องของโช้คอิเล็กทรอนิกส์เครื่องยนต์
ครับ
ระบบไฟฟ้ามีรับประกันทุกชิ้น
รับประกันหมด
ผมรับประกันได้ตั้งแต่7 วันถึง1 ปีอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน
พูดง่ายๆว่าเราซื้อของสวยมาขาย
ก็ถ้าสมมติลูกค้าสมมติบอกว่าโช้คชุดนี้สมมติ 15,000 รับประกัน7
ครับ ครับ
วันเขาอยากได้รับประกันปีหนึ่งผมรับประกันให้ได้แต่ว่าค่า
อ๋อแล้วการเซลล์ก็แพงขึ้นเข้าใจละ
ผมรับประกันให้ได้ผมกล้าขายคือของเราการันตีได้
ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว เฮ้ยนี่ใส่รถอะไรมานี่ไทเทเนียมนี่
ผมซื้อจะมาใส่ EVO ไง
อ๋อ นี่ไทเทเนียมหมดเลยนะเนี่ย
อันนี้ EG ไทเทเนียม อันนี้ถ้าบ้านเรา ไทเทเนียมมีฟิลมีอะไรตรงรุ่นหลายๆอย่างอยู่ครับ
เฮ้ย
ครับพี่
ไม่เห็นมึงเห็น
FN อะไร FN
เท่ว่ะ
FN ผมก็มี นี่ก็ FD หน้าหลังอะไรเงี้ย คอนโซลไม้ขาว
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไงถ้าติดต่อ
ติดต่อผมก็เพจหลักก็เป็น Indie Shop มีเบอร์โทร 0983970468 ครับ
เดี๋ยวผมเด้งขึ้นไปหน้าจอนะ ดีไหม
ดีครับคุณครับ
เดี๋ยวเราลองเดินต่อ
เยอะแยะมากมาย
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เจอตุ๊กแกแล้วนี่มันนี่หลายตัวเลยเนี่ย1
2 3 4 5 6 มี6 ชุด 7 ชุด
ตุ๊กแก เฮ้ยสีเทา
กระสอบดำไง
เอ้ยกระสอบดำพูดผิด
กระสอบดำ
มันมาดูแสงดิ
<laughs>
ดำนุ่นเทา โอ้กูไม่ได้มั่วเอิร์ธ สัตว์อีจีขำแต่มึงหมวยไม่ขึ้นเลยสัตว์ ตอนนั้นมึงเล่นขี้เลยเอิร์ธนี่เทาน้ำเงินใช่ป่ะผมบอกก่อนตอนทำรถแข่งสมัยชาวช้างอ่ะรถผมอ่ะภายในตุ๊กแกดำนะ
ถอดหมด
ถอดหมดนุ่มๆดำถอดทิ้งแม่งไม่เคยสนใจ
ทุกวันนี้
เป็นตังครับ ยังคุยโอ๊ตอยู่เลยเฮ้ย ไม่ทำไมตอนนี้เป็นตังได้ไงวะ
ตอนนี้สมัยก่อนผมก็เคยบอกว่าต่อไปเนี่ยผมเคยบอกกับโอ๊ตชาวช้างนะผมเคยบอกว่าคุณเชื่อผมเดต่อไปอ่ะ
ครับ
EG EK เนี่ยจะมีแต่คนมีตังค์ต้องการเล่น แล้วก็บอกว่าเชื่อเลยอ่ะ
ก็ป้ายแดง EG สมัยผมเรียนอัสสัมชัญอะคารา 370,000ทุกวันนี้ดิราคาแม่งก็อยู่แถวๆเนี้ยถ้ารถแต่งเยอะๆถ้าแต่งเยอะๆหมดล้านก็มีนะใช่ปะล่ะ
เป็นล้านมีคนขายเป็นล้านดูดิทุกวันนี้
ถูกป่ะ
คือรถมันทำกันเป็นล้านหมดแล้วรถทุกวันนี้คนทำถึงครับ restore ทำนู่นทำนี่ทำถึงหมดอะ รถคนทำถึงกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ให้คนดูให้คนดูมาเที่ยวเอง ดูหมดนี่ก็ไม่ต้องมาแล้วดิ
เออ
ใช่ปะล่ะพูดถูกป่ะ มาดูเองดีกว่าสนุกกว่าใช่ป่ะ
ใช่ ครับ
กูหิวข้าวให้ตอนนี้บอกตามตรงเลย ไปดีกว่าไปดีกว่ากลับบ้านแล้ว อย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับสวัสดีครับ ไปสิหิวข้าวไอ้สัตว์รออะไรอ่ะโอ้โห